ทุกคนในตลาดต่างสาปแช่ง มะลิแมวสามสีจอมแสบ ที่แอบขโมยปลาทูเข่งแพงที่สุดไปทุกวัน จนแม่ค้าเตรียมจะไล่ตะเพิดออกจากตลาดถาวร แต่วันนี้ความลับที่เธอซ่อนไว้กลับถูกเปิดเผย เมื่อกลุ่มแม่ค้าแอบตามไปดูด้วยความโกรธแค้น ทว่าภาพที่เห็นกลับไม่ใช่แมวที่กำลังอิ่มอร่อยกับปลาทูราคาแพง แต่มะลิกลับวางปลาทูนั้นไว้แทบเท้าตัวเงินตัวทองยักษ์ที่กบดานอยู่หลังตลาดอย่างน่าเกรงขาม มะลิยอมเสี่ยงชีวิตเดินเข้าหาศัตรูตัวฉกาจด้วยแววตาแน่วแน่และไม่เกรงกลัว และเมื่อมองลึกลงไปในกองลังไม้เก่าๆด้านหลัง ทุกคนถึงกับน้ำตาคลอ เพราะที่นั่นมีลูกหมากำพร้านอนเบียดกันอยู่ มะลิไม่ได้ขโมยเพื่อตัวเอง แต่เธอใช้ปลาทูเป็นค่าคุ้มครอง เพื่อเจรจากับเจ้าถิ่นไม่ให้เข้ามากินลูกหมาตัวน้อยที่เธอแอบรับมาเลี้ยงเป็นลูก สัญชาตญาณความเป็นแม่ที่ยิ่งใหญ่ข้ามสายพันธุ์ทำให้ฮีโร่สี่ขาตัวนี้ ยอมรับคำตราหน้าเป็นหัวขโมย และเสี่ยงตายทุกวัน เพียงเพื่อปกป้องชีวิตที่อ่อนแอกว่า จากแมวที่ใครก็เกลียด ตอนนี้มะลิกลายเป็นนางฟ้าประจำตลาดที่ทุกคนต่างยอมสละปลาทูให้เธอด้วยความเต็มใจ เพราะหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของเธอทำให้คนทั้งตลาดต้องยอมสยบให้แก่ความเสียสละนี้อย่างแท้จริง